สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญสิบ บาท สาม ปีพศนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญสิบ บาทนะครับที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ปี สองห้าสามหนึ่ง หรือไม่ใช่ปี สองห้าสี่หนึ่ง อย่างแน่นอน แล้วเป็นปีไหนกันนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยด้านบนนะครับ เหรียญแรกครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแบบนี้นะครับผม ลองสังเกตดูนะครับ หากเหรียญสิบที่ท่านมีนะครับ เยอะๆนะครับ เป็นปี สองห้าสี่สอง นะครับ ขายได้ สภาพนี้ผมรับซื้อ สิบห้า บาทขึ้นไปนะครับ สิบห้า บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ผมรับซื้อเหรียญละ สิบห้า บาทนะครับ ก็คือราคา สิบห้า บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ สิบห้า บาทเนี่ยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีบางเหรียญอาจจะมีสภาพนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่านี้ อาจจะมีรอยกระทบ อาจจะมีขนแมวนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนหน้าหลังนะครับ ก็ตามสภาพ เหรียญที่สองครับ ปีพศที่สองที่รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ครับซ้ายมือนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ แบบนี้ครับผม นี่ครับ ถ้าเหรียญสิบเป็นปี สองห้าสามสี่ รับซื้อราคาเท่ากันกับเหรียญด้านบนคือปี สองห้าสี่สอง นะครับ เท่ากันเลยนะครับ อ่า สภาพอะไรก็เท่ากันนะครับผม ส่วนปีที่สามครับที่รับซื้อก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองครับ เหรียญสามเหรียญนี้นะครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงที่จะนะครับ อาจจะยังพบเจอในระบบอยู่นะครับ เนื่องจาก สาม ปีพศนี้ขบวนการผลิตนะครับ มากมายกว่าเหรียญสิบ บาทปี สามหนึ่ง และก็มากกว่าเหรียญสิบ บาทปี สองห้าสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ ราคารับซื้อเท่ากันเลยนะครับ ตามที่ได้แจ้งไป ใครฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ฝากนะครับติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่อง Super Coin Channel ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อีกสักพักหนึ่งครับก็มาพบกันในไลฟ์สดนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกันเหมือนเดิม เช่นเคย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ